เปิดฉากแล้วสำหรับการฝึกคอบร้าโกลด์ประจำปี 2017 การฝึกร่วมผสมทางทหารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กองทัพไทยและกองกำลังสหรัฐอเมริกาภาคพื้นแปซิฟิกร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการฝึกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 36 โดยมีกองกำลังจากหลายชาติเข้าร่วมในการฝึกและร่วมสังเกตการณ์ การฝึกคอบร้าโกลด์มีการฝึกหลากหลายรูปแบบทั้งการฝึกซ้อมสู้รบทางบกทางทะเลการต่อต้านการก่อการร้ายแต่สำหรับการฝึกที่ทหารจากหลายชาติได้ให้ความสนใจไม่แพ้กันคือหลักสูตรการฝึกดำรงชีพในป่า การฝึกในหลักสูตรนี้เป็นการจำลองสถานการณ์เมื่อเกิดหลงอยู่ในป่าเขตร้อนชื้นที่ต้องรอดชีวิตให้ได้ด้วยมีดเพียงหนึ่งเล่มเท่านั้น
สอนอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับสถานีนี้ก็คือเป็นสถานีการดำรงชีพในป่าครับสิ่งที่เรามาสอนเขาก็คือกิจเฉพาะคือเขาสามารถอยู่ในป่าได้โดยที่ เขาจะกลับออกมาจากป่าได้อย่างมีชีวิตนะครับเงื่อนไขก็คือเขาไม่มีอะไรเลยไม่มีเครื่องช่วยทุ่นแรงหรือว่า อุปกรณ์ใดๆเลยยกเว้นมีดเล่มเดียวนะครับเขาจะต้องใช้อุปกรณ์ที่มีเนี่ยในการเอาตัวรอดในป่าให้ได้นะครับ
ก่อนบ้างไหมครับพี่
สำหรับการฝึกแบบนี้เนี่ย ในประเทศไทยจะเป็นเอกลักษณ์มากที่สุดครับเพราะว่า เราจะมีภูมิปัญญาในการเอาตัวรอด ในป่าค่อนข้างที่จะหลากหลายเช่น การกำเนิดไฟโดยที่ไม่ใช้ไม้ขีดไฟนะครับการ จับสัตว์การดักสัตว์การอยู่ในป่าการหาอาหารแรงต่างเนี่ยเราจะชำนาญในเรื่องนี้ครับผม
บรรยากาศการฝึกที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาปีนี้เป็นไปอย่างคึกคักทหารจากสหรัฐให้ความสนใจในการฝึกดำรงชีพในป่าเป็นพิเศษจากการพูดคุยจึงได้คำตอบว่าทหารของสหรัฐจะไม่มีการฝึกในลักษณะนี้มีเพียงวิชาเดินป่าตอนที่เรียนลูกเสือเท่านั้นการฝึกครั้งนี้ทหารสหรัฐได้ชิมอาหารแปลกที่สามารถรับประทานได้เมื่ออยู่ในป่าเช่นต้นกล้วยที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้นสัตว์แปลกอย่างกระปอมหรือกิ้งก่าที่สามารถหาได้ตามต้นไม้
ท่านผู้ชมครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคือการสาธิตการจับงูซึ่งถือเป็นทักษะสำคัญในการดำรงชีพในป่าโดยเฉพาะพื้นที่ป่าในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีงูอยู่เป็นจำนวนมากครับ
ครูฝึกได้เตรียมงูสิง งูทางมะพร้าว งูเหลือม งูเห่า มาอธิบายลักษณะทางกายภาพของงูที่มีพิษ ไม่มีพิษ สาธิตการจับงูที่ถูกต้อง แต่ก็แนะนำว่าวิธีที่ดีที่สุดเมื่อเจอกับงูคือการหนี หรือหากไม่มีอะไรกินก็ขอให้กินงูเป็นทางเลือกสุดท้าย ซึ่งในช่วงสุดท้ายของการฝึก ครูฝึกได้เปิดโอกาสให้ทหารสหรัฐทหารไทยได้ลองจับงูกันอย่างใกล้ชิด หลังจากได้เรียนรู้ทักษะการดำรงชีพในป่าแล้ว ครูฝึกได้ให้ทหารทั้งสองชาติลงมือทำจริง ทั้งการชำแหละไก่ด้วยมือเปล่า การยิงธนูที่ทำจากไม้ไผ่และเชือกกล้วย ปิดท้ายด้วยการจุดไฟจากอุปกรณ์ที่ทำขึ้นเอง
Okay, what I liked the most was the fire that we created. It's basically like survivor training. So when we go out into the jungle, we know what we need to do to survive out there. Sometimes we may not have all the tools that we need out there, so we learn to take things from the environment, wood, bamboo, banana leaves to get water, how to start fires, how to catch animals, kill them to survive out there. So my favorite was the fire starting.
ผู้บังคับบัญชาของสองชาติที่เดินทางมาร่วมชมการฝึก มีความเห็นร่วมกันว่า การฝึกร่วมในครั้งนี้เป็นเรื่องที่ดีสำหรับสองชาติในการสร้างความสัมพันธ์ และได้เรียนรู้ความแตกต่างของการฝึกทางการทหาร
เพราะเรื่องการ ดำรงชีพในป่า วัฒนธรรมของคนฝั่งเอเชียกับสหรัฐ ในการ เมื่ออยู่ในพื้นที่ที่ลำบากหรือ หลงป่าเนี่ยเขาจะดำรงชีพอย่างไร
This is very unique training for our soldiers. This is not training that we can get back home in the United States. It's also a good training event because it's going to make these soldiers become better friends, because the training is going to get harder. But they're already going to form a strong bond here today. And then once we start doing the maneuver training, it'll pay off.
สำหรับการฝึกดำรงชีพในป่าปีนี้ รับผิดชอบการฝึกโดยกองทัพภาคที่ 2 การฝึกจะมีไปจนถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ก่อนปิดท้ายด้วยการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง และพิธีปิดที่สนามฝึกทางยุทธวิธี กองทัพภาคที่ 2 อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ สรวิทย์ ปทุมสิทธิ์ถ่ายภาพ อาทิตย์กไหลเงิน รายงาน